กลับมาช่วงนี้นะคะ รักสุขภาพกันนิดนึงสำหรับกิจกรรมล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปอย่าง
ครับ
Centara Bangkok Cycling Championship 2015 ค่ะ งานนี้เขาก็เป็นการจัดกิจกรรมแข่งขันจักรยานทางเรียบ
ครับ
และก็ที่สำคัญทางสถานีโทรทัศน์ Spring News ของเราได้ถ่ายทอดสดกิจกรรมนี้ที่จะเกิดขึ้นนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ
จัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะสำหรับ Centara Bangkok Cycling Championship 2015 ค่ะ การแข่งขันจักรยานทางเรียบค่ะ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่ทางกระทรวงการท่องเที่ยวจับมือกับโรงแรมเซนทาราและก็เหล่าภาคีค่ะ ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยในศิลปะวัฒนธรรม และก็สิ่งแวดล้อม พร้อมประชาสัมพันธ์เส้นทางท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ โดยใช้จักรยานเป็นพาหนะ งานนี้ค่ะ คุณวทัญญาวงศ์โอภาสีค่ะ รองประธานกรรมการบริหารธุรกิจองค์กร สถานีโทรทัศน์ Spring News ของเรา ก็ได้ขึ้นกล่าวถึงร่วมให้ติดตามความข่าวสารความเคลื่อนไหว และก็ถ่ายทอดสดการแข่งขันในฐานะที่เป็นสื่อสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการอีกด้วยค่ะ มีเสียงสัมภาษณ์ของคุณวทัญญาด้วยค่ะ
ก็ Spring News เราก็ได้รับเกียรตินะคะในการเป็นพันธมิตรนะคะสื่อหลักในการถ่ายทอดสดในงานจักรยานแข่งขันทางเรียบในปีหน้านี้ค่ะคือเรียกว่ารายงานความคืบหน้านะคะไปตลอดนะคะในการแข่งขันนะคะแล้วก็ทุกๆรายละเอียดกิจกรรมถ้ามีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการอัปเดตเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ย Spring News เราก็จะทำหน้าที่ในการเผยแพร่ข่าวสารทั้งหมดค่ะถ้าเกิดสำหรับประชาชนนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถติดตามข่าวสารทั้งหมดนี้นะคะก็อันแรกนะคะก็คือผ่านหน้าจอนะคะทีวีดิจิตอลช่อง 19 ของเราหรือว่าถ้าดูผ่านกล่องก็จะเป็นช่องเบอร์ 29 นะคะหรือว่าถ้าบางคนที่อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดตามข้อมูลนะคะของเราผ่านหน้าจอเว็บไซต์ springnewstv.co.th ของเราได้
นอกจากนี้ยังได้เหล่าสาวๆที่รักสุขภาพค่ะ อย่างหญิงกัญญาพัฒน์แล้วก็พลอยจุฑามาศตบเท้าเข้าร่วมงานอย่างคึกคักค่ะสำหรับกิจกรรมการแข่งขันในครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ปีหน้า แล้วก็เวลาดีเริ่มต้นค่ะเช้าๆเลยตี
ครับ
4เป็นต้นไป
ครับอากาศกำลังสบายเลย
ใช่ค่ะสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่
ครับ
www.centarabangkokcycling.com นั่นเองค่ะ มีเสียงสัมภาษณ์ของสองสาวมาฝากกันด้วยค่ะ
ครับ
เรื่องของการปั่นจักรยานเนี่ยก็มาแรงทีเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเด็กรุ่นผู้ใหญ่หรือครอบครัวก็สามารถมาปั่นกันได้ได้ทั้งบริจาคด้วยสมทบทุนด้วยนะคะแล้วก็แถมพอยังได้ออกกำลังกายแล้วก็มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยด้วยค่ะนี่คือเป็นครั้งแรกในการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ในกรุงเทพค่ะก็คือการปั่นจักรยานทางเรียบค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานเนี่ยมาร่วมงานนี้กันเยอะๆค่ะ